สวัสดีครับ โอ้นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับพลิกมาหลังด้วยนะครับ หลังจากไปน้ำก๊กมาได้ป่าคือ แปดตัว
แปดตัว
ก้อยก็บอกโป๊กก้อย คือมือถนัดกับ <laughs> มือขนาดมือมันถนัดให้กินได้อันนี้เอาได้มีป่าเลยนะครับป่าลุงสีกับป่านี้นี่เก็บไว้นะครับที่แกงส้มตุนเขาจะเนี้ยแอ็บป่านะครับกล้องหลังเดียวเปลี่ยนกล้องเปลี่ยนกล้องกันครับ
ปลาบูไปไหน
ได้ยัง <laughs> อ่ะ <laughs> แน่นะ ครับแอ็บป่าเครื่องมันก็มีหลายนะครับอุ้ยเอากะปิมาเลยเนอะ นะครับมีหอมแดง พริกแห้ง นะครับ ขมิ้นขาดไม่ได้นะครับ หอมขาว
เอากะปิลูกพี่ก่อน
นี่ใบมะกรูด
ฮะ
แล้วก็มีกะปิ
เอากะปิไอ้
เน้นข่าเขามาใส่มันจะส้ม ใส่หอมแดงนักหน่อยนะครับเดี๋ยวปอกรอเดี๋ยว นี่ก้อนเป็นคั่วป่านะครับ
เอากะปิไอ้วัด
ฮะ
ปีไอ้วัด
เออ ได้
พอ
ฮะ
เดี๋ยว
นี่เมนู หวังว่าจะไปกินก้อยป่าสักคำนะครับได้เหี่ย
กินแอปป่า
ได้เหี่ยแปดตัว ก้อยกลมโป๊กก้อย FC มาดูว่าจะมาเอวเดี๋ยวขึ้นคนนี้เนอะ ก็แนมเตรียมเมนูมาด้วยนะครับ <laughs> แต่ของเขาจะเตรียมไว้คือของตายเนาะ น่าจะเอาป่าดุกไปย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวกินน้ำก๊กนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทำเครื่องรอก่อนก่อนครัวป่าก่อน ครับ เมนูง่ายๆแต่รสชาตินี้ป่าต้องให้มันนุ่งหน่อยนะครับนุ่งหรือมันออกกลิ่นหน่อย มันถึงจะล้ำนะครับ นี่เป็นมือนะพี่คือก้อนขอจิ้มก่อน <laughs> ใส่ไว้นะครับ ขมิ้น นะครับ จะไข่ใส่หนักๆหน่อยจะไข่กับหอมแดง หอมขาวนี่มันต้องใส่หนักนะครับมันจะคิว เกลือ
จบ
เนี่ยห่อเดียวเนาะ
ใหญ่เลย
ส่วนพริกนี่เอามันจะตากแดดมันละหลังรถมันเลยแห้งกรอบ <laughs> ง่ายหน่อย
จริง
แม่น มันต้องได้ตากแดดนะครับรถสนามเขา ส่วนอันกะปิกับหอมแดงใส่มันรุนนะครับ ขอสีอ่อนๆเลย เฮ้ย เฮ้ย ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เมนูนี้ ข้างบางทีไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับเลยไม่ได้ช่วยก้อนของน้องนะครับ แต่กับข้างกับเตรียมของไว้ให้เขานะครับมันจะง่ายมันจะประจ้านะครับ หอมแดงหอมขาวนะครับพวกข่าจะไคร้อย่างนี้เขาต้องซอยรอหั่นรอไว้ คือให้ก้อนมาคืออย่างเงี้ยแบบคลิปมันจะสั้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวต่ำเซตก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนปรุงแล้วจะ เนี่ย แนบนะครับ ใส่ใบยอนะครับหรือใบตาเสือบ้านเราเนาะ ครับ
ยอ
เครื่องตำนี่เขาบอกต้องเอาละเอียดล้ำไปนะครับเดี๋ยวมันจะบครบใส่มันเหมือนแกงเนาะ เป็นปลารวมเลยนะครับปลาบู ปลากด ครับปลานิล ครับ กดที่ลุงสีได้แต่เหมือนนะครับ FC คงจำได้เนาะ <laughs> กำลังกินวันเดียว แต่จะหลาบผมได้หลาบสักกำมันได้ตัวเดียวมันปอกกิน นะครับเอาละนี่ครับ นี่ห่อจัดไงเนี่ย เราปรุงพวก ผงชูรสนะครับรสดีนะครับเข้าไปเลย แล้วก็ห่อตอง ส่วนแผนกดังไฟนะครับพี่อุ๋ย ตองจะมาห่อก็ต้องเอาเนี่ยครับล้นไฟให้หน่อยนะครับให้มันอ่อนนะครับเนาะมันจะบดแตกนะครับ นี่ก่อนเตรียมผักนะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ผักอีตูอันนี้สำเร็จนะดอกอันจีฝรั่ง นะครับ เป็นมาต้มกินตึงหากนี่คึกขนาด <laughs> เต็ม ก่อนปักคอค่ะจะกินน้ำนะครับมันจะกินอันนี้นะถ้าต้มนะครับ
นี่ครับนี่มากะเหี่ยวมากะ ยมมากะ
ลูกโดดลงไป พริกขี้หนูครับเนาะ
สมมติแล้วนะเสียดายมัน
ให้ดูใส่เลย
ได้ใจฮะ
คือ นี่ มันมีสองอย่างเนาะแต่ถ้าเป็นผักก้อมก่อตั้งเมืองเขาจะกินไปเห็นย่างพิษกันเป็นน้อยนะครับ ก้อมก่อก็คือใบแมงลักนะเนาะ นี่ตั้งอีสานเป็นห้องผักอีตู กินก็โอเคทดแทนกันได้นะครับ ใส่เลยผักเป็นอย่าง นะครับ ผักป่ามาหอมเอ็นมกนี่มันจะ แหนบนี่มันจะค่อยจะสุกยากไปได้นะครับสุกง่ายอยู่ ใบมะกรูดไปลืมเนี่ยมะกรูดนี่ เนาะ
แล้วใหม่เอ้ย
สดครับ
แล้วใหม่ละ
อุ้ยเก็บใบมะกรูดใหม่กันรู้จักก่อนฮะ เนี่ยข้างห้องแถวเนี่ยกัน
นี่ไง เอาใบมันโอ้ไม่ได้
ก่อนจะปรุงคำนี้เลยนะครับ ปลานิลนะครับ ปลาดุกตัวนี้ได้นะครับ ใครมาชอบกินปลาดุก ปลาลิน
เกลือ
ปลาช่อนนี่นะ
เกลือใส่หน้ากันเมื่อกี้
FC ที่ถามนะครับว่าไฟใจแบบไหนนะครับ LED นี่เป็นนี่นะครับลักษณะนี้สั่งซื้อ ตาม ของที่ออนไลน์เนาะครับเนาะที่ขายของออนไลน์นะครับมันมีนะครับ เป็น LED นะครับ นี่นะครับลักษณะนี้ ใจดีนะครับราคาเบิกแปลงด้วยได้ตลอดกลางคืน ได้ถ่ายคลิป ท่านก็เป็นทานพัดนะครับสั่งเองนะครับ เครื่องนี้เขาจะเบิ่งให้ละเอียดล้ำไปเพราะว่า เวลา เอากินแล้วมันจะบ่ครบใส่เนาะ ครบใส่แอนพวกจะไคร้พวกขมิ้นพวกนะครับมันจะได้หอม เสียใจขนาดนักวันนี้ <laughs> แล้วต้องมีงานแก้มือเนี่ยไป หลักแหน่ง
2 ปีแล้วนะ
กก แต่เขาได้เปลี่ยนไปตนคืนหมดนะครับเพราะว่า
ร้อยกันประมาณ
วันในป่ามันอาจจะอากาศร้อนนะครับมันคงจะแบบ
ฮ้อน มันค่อยออก
มันบ่ค่อยจะล่องจะขึ้นนะครับ ป่ามันดำมันขึ้นเนาะนะครับ
ล่าง
ทดลองเลยครับสูตรนี้ FC ก็เตรียมข้าวไว้นะครับข้าวเหนียวอุ่นๆข้าวสวยร้อนๆ ปลาที่มาตรฐานที่สุดคือปลานิลเนาะ ทำได้นะครับน้ำเหมือนกัน ว่าปลา
เพราะว่า
ธรรมชาติมันหายากนะครับมาว่าที่ไหนเนาะ ตรงนี้นะครับ
เพราะว่า
ขนาดวันวางจ้างที่เขาว่าได้ปลานักๆ
พอละพอละ
เราใช้มดยัง
นะครับปีนี้ก็ยังมีเลยนะครับ น้ำมันหมดท่วมนะครับ น้ำนักน้ำหลากนี่ปลามันขึ้นครับจาก
น้ำน้อยอ่ะจืบ
น้ำก๊กมา
จืบ อื้อหือ
ยอด
ปกติ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่างนี้
น้ำมันน่ะ
ล่างโคกก็มาล่าง
ล่างล่างล่างเลย
งานเก็บ
เหมาน้ำเหมาน้ำ
เราจะเอาน้ำล่างโคกใส่ไว้
เหมา ปลาจะขึ้นล้ำที่สุดคือปลาข้าวนะครับ ปลาข้าวปลาบึกปลาสวายนี่ทำได้หมดนะครับ ลักษณะตรงนี้ นะครับคลุกเข้ากันเราจะห่อนะครับ ให้ไปย่างไฟนะครับ อันนี้ก็มันเมนูนี่กับภัตตาคารก็ผมมีขายเหมือนกันนะครับ
มีแต่บ้านนอกเลย
<laughs> ถ้าเราไปเนี่ยกินก็นะครับน้ำก๊กมันซ้ำให้นะครับสุดยอดเลยนี่ ไอ้ก้อนเตรียมตัวห่อแล้วครับ เดี๋ยวกะมันยาวๆหน่อย
อีเลยพอ
อ่ะ ตรงที่เขาเผามาแล้วนะครับ มันจะอ่อนตัวมันจะแบบนี้นะครับ
สองจาน
ตัด กึ่ง สองจัน เดี๋ยวพอมีเขามีใบตาเสือใส่ตัว ตาเสือนะครับหรือใบยอนะครับ เพิ่มความหอมอุ้ยล่างใบยอแล้วก็บ้างกับตาเสือแล้วก็ ใบมัน
เดียวใช่ยอ
ก่อนเอาเกลือไว้หน่อย ยอด แต่เสือห้องไปสักหน่อยครับ
จริงๆซอยไทยเลยก็ได้นะมั้ง
นี่ไม่ได้ใจ
อ๋อได้
นี่ไม่ได้ใจเนาะ
เอาไอ้อ่อนๆน้อยๆนะซอยใส่ ใบใหญ่ในห้องนะครับเนาะ สมุนไพรใกล้บ้านกินได้หมดนะครับนะ
ที่ซอยไทย
ตัวนี้ซอยใส่ในนี้นะครับ ป่าที่เขาอันนี้ไว้
กว้างเนาะ
อ้าว
ได้บ่มีหลวดอ่อนเนาะ
เว้ย พอแต่ในลายปุ่นนะพวกกระเดิงลงปุ่นต้มเลยต่อ
เออ ล่างเนี่ยมาอยู่อะไอ้เฮ้ย
<laughs> มาล่างแล้วอยู่มากินแล้วคลิปจะไว้บกเอี้ย เริ่มโต๊ะนะ
ตกเป็นสาวอะนะ
มุยซ่าอ่ะ ทั้งกัน โหเดี๋ยวจบนะครับ ว่ามัน <coughs> เมื่อกันตักใส่จาน อยากมันตักคือตั้งแม่บ้านเพื่อไปจิ้ม
เหลืองโอเค
ขมิ้นเนี่ย
มาโดนเลยครับ
อ่ะเว้ยแยกพื้นที่ นั่งก่อนไม่ไหมเนี่ยนะครับ
เสียงยังไม่ได้ใจ
เนื้อหอมงาม
<laughs> เดี๋ยวปาดอันนี้ออกหน่อยนะเก๊กเด็กลงไปเก๊กเด็กหรือมันโผล่เยอะนะครับ <laughs> มาดูช่องนี้นะครับมันต้องไปซีเรียสนะครับเนอมีทั้งสาระและความบันเทิงนะครับ เราอยู่กันอี้เป็นปีเป็นน้องนะครับอยู่กินด้วยกันนะครับไปไหนไปด้วยกัน มันจะอาจจะบ่ครบทีมนะครับเพราะไอ้บุญเปิ่นกับตรงนี้เปิ่นบุญน้ำพริกเขาก็ ไปทำ บ้านอุ๋ยนะครับอุ๋ยเปิ่นกำลังก่อสร้างบ้านใหม่นะครับ ติดสถานีเนี่ยนะครับเอิ้นใส่กันตึงว่านะครับ ส่วนไอ้บุญกัวเมียก็แกบ่ว่างนะครับแกไปทำโรงน้ำนะครับต่างคนต่างมีภาระหน้าที่สุดยอดแล้วก่อน
ไป ทีเดียวจบ
แตะมาให้
3 ทุ่มค่อยกิน
สูงแล้วไปกะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวหาวิธีเอาตำลงหน่อยเตอ เต่ามันน้อยเนาะจริงแล้วว่าเต่าใหญ่มันน้อยนะครับเขาจะเอาสามขาเสียบเข้าพอดีเลยเดี๋ยวหาวิธีเอาลดลงหน่อย เอาบล็อกวางเอาเนาะนะครับ เอาข้างอันนั้นลง ต่ำลงมาหน่อย
หัวมันไง อดเนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยัง <laughs> เอาแหมแล้วก็เข้าแต่ละกันได้หลุดกันตลอด ว่าจะได้กินได้กิน เมนูออเดอร์ก่อนจัดมาหนึ่งชุดใส่ปากเป็นเลือดมาตั้งเพเนอร์รุ่นนี้ลุ่มๆ
ไปห้องกินลูก
ใจบนห้องกินลูก <laughs> ชุดแต่ได้30
30
30 บาทรักษาทุกลูก
40
อ๋อเพิ่มเครื่องใน10 บาท
เพิ่มแก้ว
เพิ่มมะแก้ว อ่ะโอเคครับ เมนูยำแรง อ่ะก่อนเป็นมักสุดยอด3 วันแล้วมันได้กินอ่ะ เตียวผมเคยลุก <laughs> หนักแหน่งผมลุก
นั่น
ได้เติมเลือด ไปก่อน แล้วก็เจือ นี่ลองแข่งกับอีน้องน้องรถที่เอาขี้วะ เดี๋ยวหย่ำสักรอบเนาะ
มันแห้งขึ้นอย่างหน้า
<laughs> จัดหนัก เลือดโผดเดี๋ยวมันได้มีให้ก็จัดหนัก ครับเลย เหมาะเนาะ ยอด มาแต่นี่ปลากับ <laughs> กำลังใจกันเลยมาท่าจิ้ม <laughs> มกป่านี่เนาะ ก่อน โคตรหอมนะ
อ๋อท่าสุกละ
โบ๊ะหนึ่งโอ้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 
ว้าว
อุ้ยมาอุ้ยโดน
เฮ้ยยา เอาไปอุ้ย
แม่บดี เหมือนในบุญน้ำพริกก็ยกแล้วดีมันตกใส่ไฟบุ๊บโอ้
ล้างนี่ล้างคน
ครับมา ถึงมาแกะเอาเนี่ยอันใหญ่ๆนะก้อนก็คือเดีย
ไปเอากัน เมียนตรงนี้
หลากหลายเมนูนะครับ
ดูดิจะสุกหรือเปล่า
โอ้แค่ได้กระตุก อกเป็นเมินขนาดละ
ตองพุดกึ่งเขาเนี่ยเนาะ
จะมาสามชั้นขนาดนี้
เนาะ
มันบางเนาะ ได้ตรงไอ้ข่าวเนี่ย
ว้าหอม
ไอ้ข่าว
ข้าวเหนียวเนาะอุ้ยอุ้ย
มีกับบ้านหูเข้าเจ้า
รุ่นพอได้กระซุก
เหลืองเพิ่ม
อบไม่เห็นละ
จะเถอะเริ่มกินออกมาละ ได้หรือเปล่า
ก็ดีอะ
เต้าซุกดำซุกเหลือแล้วนี่
แฮม
โดย
โอเค
เฉพาะต้องหลักสาย ป่าพันจิ้มก่อน ใส่น้ำปลาด้วยน้ำปลาฮด
โหนี่ไข่มันก็
ฮะ
ยังแบบสุกแต่เดี๋ยวนี้
มาเลย จิ้มมาเหรอ
สุกแล้วเปื่อยแล้ว
ป่าแล้วโขเปิด
โอ้เจ้าเนี่ย กินน้ำกันมั้ย
ยังไม่รู้รสชาตินะครับ
น้ำพริกเลย
หน้ามันอยู่หลุมเนี่ย
นี่ก็ได้รสชาตินี่กัน
โอ้มีน้ำนิดหน่อย
ได้รสชาติลง
ครับจางน้ำปลาก็ปลาฮดนั่นบ่
ฮะ
ว่าจางก็
ไอ้
จางละจางละ
เอากัน
ไปเที่ยงจิ้มหมดเหรอ
อ๋อตักก่อน
โอ้
หอมสมุนไพร
นี่ต้องหลักซ้ายนี่สักให้นี่ละลายในปากในปาก
ต้องหลักซ้ายต้องหลักซ้ายต้องหลักซ้าย
ดู
เอา รถไฟ
ข้าวอุ่นๆ
เที่ยงจิ้มก่อนเนาะ
ป่าก็ไหม นักออกจริงๆเหรอ
เออ
กับเครื่องเลยป่ากับเครื่องเลยตักเครื่องเลย
น้ำมันเลย
โอ้ยหอนหอนหอน
จะฟังลื่นเลยนะ เป็นหลวกแป้วตายแล้วแบบ
เปรี้ยวจะตายกัน
ห่อ
อ่ะ ตักสมุนไพรด้วย สมุนไพรออก
โอ้นี่ครับเครื่องเคียง นะครับ พริกเผือก
อันนี้ฝีมือกุ๊กก่อน
แม่น
กับกุ๊ก
ก็อุ๋ย
หวี เท่ก่อน
ก่อนหายไปฮะ อ้าว
อ่ะมกต่อ
อ้าวอุ่นๆไว้ก่อน อ่ะป่าพันเอาหมูกำรถเนี่ย
เป็นซุ่มบุ
หย่อนนี่ มีหลายขยึกหรอ
ครับปลานี่ในปลากดมันได้เห็น
ได้กันได้กันได้ป่านุ้งป่านุ้ง
ปลานุ้งปลานุ้งเนาะ
ครับ
สอง
ที่มันจะอุ่นจนดุนเลย
อุ่นร้อนๆถ้ามาเกิดว่าเป็น แหนบนี่ไหนจะใส่หม้อไฟเข้ามา
เย็นไว้เนาะเย็น
เขาพริกเขาเกลืออยู่เนาะ
ครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ประกาศเลยนะครับโสดนะครับคนนี้หา <laughs> ติดต่อได้นะครับ <laughs> แต่แท้เนี้ยผู้หมวดจริงๆเลยก็จะได้ร้อยโทรละ โสดแต่นะครับ นี่จีอุ่นเล่น ไอ้พันคนหล่อนะครับได้นะไอ้เนาะ
ครับได้
ครับวันนี้ผู้กองบอกนำเสนอให้ป่าเที่ยงกับป่าพันจิ้มพอเนี่ย น้ำป่าฮดหน่อยก่อน ก็แบบมันต้องละ
พอ ผู้ขวัญงา
ลากปลาน้ำคกบูกินรอบเตี้ยวโบนแข่งมัด
ถามหรอก
ได้ปลา หกเจ็ดตัวไอ้ก้อยก็บอกก้อย กำอุ้ยถนัดมือซ้ายถนัดมือขวาแล้วเอามือซ้ายกุดกับมดแล้วเทียเดียว
เกลือไหมเนี่ยอุ้ย
นี่มันหลอดนิ้วน้อย
เกลือ
ลงมาลง
ดอก โอ้ตันเอาป่าครับอ่ะจะปิดคลิปละนะครับ
ครึ่งขวดเนี่ย
โอ
หมดเลย้ เอี้ย แต่ว่ามันเป็นไข่อยู่นะ
เนื้อปลากดนะปลาเนื้อ
นั่นธรรมดาหน้านี่นะมันจะนัก
นี่ติน
อันนี้แอปปลาสดละ
หรือว่า
ครับ
ปรากฏละ
ครับ
ไอ้
ปรากฏว่า
บอ
โต
ดอกนั่นมันแห้งไหม
ดอก
โดนไง
กินมันต้องนุ่งให้หน่อยมันจะเหมาะ
สุด
ไงโดนจีนี่กัน
ยอด
ครับ
เยอะมากนี่
นู่นอ่ะมันแห้งมันแบบค่อยมีน้ำกับบ่ฮู้
ครับ
ล่างล่างล่าง ใส่พริกใส่ผงชูรสด้วย
นั่นหัวแล้ว
สมุนไพร ล้วนๆ
เกลือแล้ว
โอเคครับ
ครับ สุดยอดเนาะ
สุดยอดชีวิตคนบ้านนอก
วันนี้เราขอบคุณกุ๊กกรครับอันเซียนอุ๋ยนะนี่นะกุ๊กอุ๋ยนะครับผลมาแนะนำ เมนูอาหารครับกับป่าวันได้จิ้มพอนะครับ
สมุนไพร สุดยอดครับ
มันเตอะ วันไหนมันได้ไปไหนมาป้ากันนี่มันถึงกือกับข้าวเพียบอ่ะ นะครับโอเคครับ คลิปหน้ามีอย่างแนะนำให้ผมคอยติดตามนะครับแกมีใกล้มืออยู่น้ำก๊กนี่นะ <laughs> เต็มแล้วใจ ไอ้น้ำก๊กมาช่วยจะก้อยป่ามากินมกป่าเนี่ย นะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามเข้ามาคอมเมนต์กำลังใจชีวิตของหนอกกับทีมงานนะครับในคลิปหน้ามีอย่างแนะนำให้บอกคอยติดตามจะได้ก็ฝากกดติดตามนะครับทั้งสองช่องนะครับเนอ ช่องชีวิตของนอกใกล้ผมช่องคือช่องชีวิตของนอก FC นะครับโอเคครับคลิปหน้าครับไปกันไหมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผมโอ้สุดยอดครับป๋า